โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอ และ Gen Alpha มากกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคต โลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit 2025 งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ขับเคลื่อนการศึกษา ที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับ Gen Alpha ผ่าน 3 วันเต็ม ครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ 7-9 มีนาคม 2025 ที่ไอคอนสยาม
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ยังอยู่ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องของพันธมิตรครับ Renault Nissan Mitsubishi ที่ตอนนี้กำลังจะก้าวหน้าเดินไปเป็น Honda Nissan Mitsubishi รวมถึงการเท้าความเดิมนะครับว่าดีลแรกที่เกิดขึ้นฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ความเดิมในตอนที่แล้วอยู่กันที่การปรับตัวจากรัฐวิสาหกิจ ไปสู่การเป็นบริษัทเอกชนของ Renault ที่ฝรั่งเศสในทศวรรษที่ 90 นะครับแต่อย่างที่บอกครับ Renault ซึ่งตอนนั้นถึงแม้จะเป็นแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันก็ตามแต่ในแง่ผลประกอบการเนี่ยดูไม่สู้ดีนักสักเท่าไหร่ ดังนั้นทางด้านของสวาร์เซอร์ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุด Renault เชื่อว่าต้องมีการปรับโครงสร้าง แต่ลำพังแค่โครงสร้างแต่ไม่มีคนที่ถูกต้องมาจัดการโครงสร้าง ให้มีความคล่องตัวก็คงไม่สามารถทำได้ และที่สุดครับ ตัวเขาก็เลยไปพบกับเพชรเม็ดงาม และนั่นก็คือ Carlos Ghosn Carlos Ghosn คนนี้หลายคนน่าจะเคยอ่านหนังสือเขาก็หนังสือเรื่อง Turn Around เพราะตัวเขาเองครับในชีวิตสามารถพลิกฟื้นธุรกิจได้ใน 3 ทวีปด้วยกันนะครับเขาเป็นอย่างไรมาติดตามกันด้วยครับ Carlos Ghosn คนนี้ครับเป็นชายชาวเลบานอนครับเขาเกิดปี 1954 ตัวเขาเกิดที่บราซิล น่าสนใจครับ พ่อของเขาเป็นนักโทษหนีคดีจากเลบานอน แล้วไปที่บราซิลทำให้ตัวเขาคือบุตรชายคือคาร์ลอสไปโตที่นั่น ก่อนที่จะย้ายกลับมาที่เบรุตนครหลวงเลบานอน ตอนที่เขาอายุ 6 ขวบครับ ตัวเขาจบการศึกษานะครับทั้งเรียนประถมและก็มัธยม หลักสูตรฝรั่งเศสที่เลบานอน ก่อนที่จะมาเรียนที่ในโปลิเทคนิคที่ปารีสในปี 1978 ครับ หลังเรียนจบแล้วครับ Carlos Ghosn คนนี้ เริ่มทำงานกับมิชลิน บริษัทผู้ผลิตยางขนาดใหญ่ในยุโรป จากเมืองแกลกมองแฟลอง ตอนกลางของฝรั่งเศส หลังจากที่ทำงานได้ 7 ปีครับ ตัวเขาได้รับการมอบหมายจากฟรองซัวมิชลิน ก็คือ CEO ของบริษัทให้ไปจัดการกับ operation ของมิชลินที่อเมริกาใต้ที่บราซิล ส่วนหนึ่งเลยเขามีความคุ้นชินนะครับ เพราะว่าเขาโตที่บราซิลในช่วงสั้นๆ ถามว่าแล้วทำไมต้องส่งไปแก้ปัญหาที่บราซิล บราซิลมีปัญหาอะไรบ้างครับ บราซิลเองครับเป็นทั้งแหล่งวัตถุดิบก็คือยางพารา แต่เป็นตลาดที่เจอปัญหาเงินเฟ้อสูงมากครับ ทุกอย่างดูมีปัญหาหมด แต่ปัญหาที่มีอยู่เมื่อเจอกับเอกบุรุษทางการบริหารอย่าง Carlos Ghosn แก้ไขปัญหาที่ว่าจบลงได้ operation ที่บราซิลกลับมาฟื้นคืนกำไรได้อีก ตัวเขาครับได้รับการปูนบำเหน็จจากความสำเร็จที่บราซิล ให้กลายมาเป็น CEO ของมิชลินในตลาดที่ใหญ่กว่า นั่นก็คืออเมริกาเหนือที่ South Carolina ที่นั่นก็ประสบความสำเร็จอีก หลังจาก 18 ปีที่มิชลินครับ บริษัท Renault บริษัทยานยนต์แห่งชาติฝรั่งเศสที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเป็นบริษัทเอกชน รัฐลดสัดส่วนการถือหุ้นลงมาต่ำกว่า 50%ภายใต้การบริหารงานของ CEO ลุยส์ ชวาร์เซอร์ ดึงตัว Carlos Ghosn คนนี้แหละครับเข้ามาหวังว่าความสามารถของเขาจะพลิกฟื้น Renault กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง วิธีการของเขาครับ Carlos Ghosn เมื่อเข้ามาสู่ Renault แล้ว ปรับกระบวนการทั้งหมดของ Renault ลดต้นทุนและลดคนงานอย่างสุดโต่งเรียกกันว่า Renault Way หรือว่าวิถี Renault ก็ว่าได้ ระบบของเขาคือ Lean Production รีดไขมันส่วนเกินออกไปให้มากที่สุด จนท้ายที่สุดครับเพียงแค่ไม่กี่ปี Renault กลับมาพลิกฟื้นมีผลประกอบการที่ดีขึ้นในเวลาปีกว่าๆแค่นั้นเอง กลายเป็นอีกหนึ่งเกียรติประวัติครับ ของ Carlos Ghosn ผู้บริหารที่ตอนนี้พลิกฟื้นสถานการณ์ได้แล้ว 2 ทวีป กล่าวคืออเมริกาและยุโรปกับมิชลินและ Renault พอสถานการณ์ Renault เริ่มดีขึ้นครับ Renault เองในยุค 90 อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับ เป็นยุคแห่ง Merger and Acquisition ใหญ่โตที่พื้นที่เดียวไม่ได้ ต้องมาคิดเราจะข้ามพื้นที่ไปใหญ่โตที่อื่นได้ไหม Renault เองเริ่มต้นมองการขยายอาณาจักรมายังภูมิภาคตะวันออกไกล และเมื่อเห็นว่าหนึ่งในยักษ์ใหญ่ยานยนต์ญี่ปุ่นอย่าง nissan ประสบปัญหาการขาดทุนมหาศาล 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงเดินหน้าในการเข้าไปซื้อหุ้นสัดส่วน 36.8% มากกว่า 1 ใน 3 ของ nissan จนทำให้ nissan นั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรธุรกิจของ Renault ตั้งแต่พฤษภาคม 1999 กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็มีความหมายว่ามีอำนาจในการเข้าไปบริหารแล้วไงครับ แต่ nissan เองป้อแป้มากครับ มีเงินขาดทุนติดหลังอยู่ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีรถทั้งหมดนี้เนี่ยจาก 46 รุ่นทำกำไรได้แค่ 3 รุ่นแค่นั้น คำถามคือคนที่ถูกส่งมามีงานหินรออยู่เบื้องหน้า ลุยส์ ชวาร์เซอร์น่าจะเล็งเห็นตั้งแต่ตอนที่มีการเทคโอเวอร์ nissan ไปแล้วครับว่า คนที่สามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุดก็คือผู้บริหารที่พลิกฟื้น Renault ที่ฝรั่งเศสไปแล้ว นั่นก็คือ Carlos Ghosn ครับ เพราะเขาพลิกฟื้นมาได้แล้ว2 operation มิชลินที่บราซิล Renault ที่ฝรั่งเศสภายในเวลาแค่ปีเศษๆสำหรับตัว Renault Carlos Ghosn คนนี้แหละครับที่จะเป็นหมากสำคัญในการพลิกฟื้น nissan ให้กับ Renault ในยุคที่เรียกกันว่า Renault Nissan Alliance 1 เดือนหลังจากที่ Renault เข้าไปถือหุ้น 1 ใน 3 ของ nissan ครับ มิถุนายน 1999 Carlos Ghosn ชายชาวเลบานอน บราซิล ฝรั่งเศสคนนี้ ถูกส่งกลับไปรับความท้าทายในประเทศตัวเขาไม่รู้จักอะไรเลย ญี่ปุ่นประเทศที่แทบไม่เคยมีผู้บริหารต่างชาติเข้าไปบริหาร ประเทศที่มีวัฒนธรรมทางธุรกิจและอุตสาหกรรมที่หยั่งรากลึกที่สุดแห่งหนึ่งในโลกใบนี้ Carlos Ghosn ครับ เบื้องต้นเข้าไปในบทบาทของ COO ประธานเจ้าหน้าที่การปฏิบัติการของ nissan ประกาศแผนผ่าตัดฟื้นชีพ nissan ในเดือนตุลาคมของปี 1999 สัญญาว่าจะทำให้ Nissan นั้นกำไรในปีงบประมาณต่อไปคือปี 2000 สัญญาว่าถ้าทำไม่ได้ตามสัญญา ตัวเขาจะลงจากตำแหน่ง อย่างที่เรียนแล้วครับ เอาเบื้องต้นก่อนเลย Nissan เริ่มต้นแบบติดหนี้อยู่ 20,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 2 ล้านล้านเยน รถยนต์มี 46 รุ่นทำกำไรได้แค่ 3 รุ่นแค่นั้นเอง แต่แล้วไม่น่าเชื่อ 1 ปีในฐานะ COO ผลประกอบการที่ประกาศมิถุนายน 2000 ออกมา Nissan มีกำไร 2,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากที่เคยขาดทุนในปีก่อนหน้าคือปี 99 6,460 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเขาครับจึงได้รับการโปรโมทจาก COO เป็น President อีกหนึ่งตำแหน่ง ต่อมาในปี 2001 ครับ กลางปีได้รับการโปรโมทเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ผู้มีอำนาจเต็ม ผ่านมา 3 ปีครับ เขาทำให้ Nissan กลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีผลกำไรจากการประกอบการดีที่สุด 9% เหนือกว่าค่าเฉลี่ยทั้งอุตสาหกรรมที่ 3%ด้วยกำไรจากการประกอบการและกำไรจากการขายรถอย่างเดียวที่เขาได้มา 4.5% ทำให้ 3 ปีของเขาในญี่ปุ่น ตัวเขาลดหนี้ของ Nissan ซึ่งเบื้องต้นมี 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เหลือแค่ครึ่งเดียวก่อนที่เขาจะมา แค่หมื่นล้านเท่านั้นเอง น่าสนใจครับ Carlos Ghosn ทำอะไร วิถีชีวิตของเขามีฉายาว่า Le Cost Killer ในภาษาฝรั่งเศสก็คือ Cost Killer ตรงไปตรงมานะครับ นักตัดต้นทุน วิธีการทำงานของเขาคือการใช้ความดุดัน ฉีกทุกกฎของอุตสาหกรรมญี่ปุ่น ไม่จะเป็นการหั่นคนงานออกมหาศาลพูดง่ายคือ ไล่ออกเป็นหมู่คณะ ทั้งที่ญี่ปุ่นเองครับ มีวัฒนธรรมการจ้างงานตลอดชีวิต นอกจากนี้การทำลายโครงสร้างเคเรตสึเคเรตสึก็การที่ญี่ปุ่นเอง บริษัทจะมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับบรรดาซัพพลายเออร์แต่ตอนนี้เขาเชื่อว่าซัพพลายเออร์รายไหนสัมพันธ์ดีขนาดไหน ถ้าหากว่าไม่ perform ก็ต้องถูกตัดออกจาก supply chain ของ Nissan เช่นเดียวกัน สิ่งนี้เองด้านหนึ่งครับทำให้เขาได้ตัวเลขที่ชัดเจน แต่อีกด้านหนึ่งครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการนำมาสู่การสร้างคลื่นใต้น้ำที่นำไปสู่ผลร้ายต่อตัวเขาในอนาคต จนกระทั่งท้ายที่สุดแล้ว Renault ต้องค่อยๆถอนหุ้นออกมา ส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ วิธีการทำงานของเขา Le Cost Killer หรือว่า The Cost Killer คือการตัดลดต้นทุนทุกประการคำว่าลดคนงาน 21,000 คน โดยเฉพาะโรงงานที่ญี่ปุ่น ปิดโรงงาน 5 แห่ง เอาแค่ประเด็นแรกก็สะเทือนแล้วครับ เพราะญี่ปุ่นที่บอกมีวัฒนธรรมการทำงานแบบจ้างงานตลอดชีวิต lifetime employment การโปรโมทเลื่อนตำแหน่งตามอายุ การเคารพอาวุโส Carlos Ghosn รื้อมันทิ้งทั้งหมด เอานโยบายเลื่อนตำแหน่งด้วยการใช้ผลงานและ KPI เป็นตัวตั้ง ไม่สนใจอายุสนแต่ผลงานอย่างเดียว นอกจากนี้การจัดโครงสร้าง supply chain รถใหม่ทั้งหมดให้ซับซ้อนน้อยลง เอาระบบการประมูลงานผู้ผลิตชิ้นส่วนมาใช้ สิ่งนี้สะเทือนระบบเดิมครับ ที่วางอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์หรือว่าเคเรตสึ กล่าวคือโครงสร้างที่เชื่อมโยงกับ supply chain ด้วยการใช้ความสัมพันธ์และความเชื่อใจกันมายาวนาน ซึ่งสิ่งนี้เองคนญี่ปุ่นเชื่อว่านี่แหละคือกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรมของพวกเรา เมื่อฝรั่งเศสมาไม่มีคำว่าหน้าอินหน้าพรหม ใครจะว่าอย่างไรไม่สนใจ ใครถูกกว่าดีกว่าเร็วกว่าก็มา ใครแข่งขันไม่ได้ก็ออกไป แต่เดิมครับ Carlos Ghosn มีชื่อว่า Le Cost Killer คนตัดต้นทุน หลายคนญี่ปุ่นเรียกเขาใหม่ว่า Keiretsu Killer หรือผู้สังหารระบบเคเรตสึโครงข่ายการผลิตของญี่ปุ่น ที่เคยมีอยู่ถูกเขย่าอย่างรุนแรงด้วย Carlos Ghosn ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับ เขาเปลี่ยนภาษากลางของ nissan จากภาษาญี่ปุ่นมาเป็นภาษาอังกฤษ มีการนำเข้าผู้บริหารจากยุโรปและสหรัฐเข้าไปเป็นจำนวนมากมาย ทดแทนคนญี่ปุ่นที่เขาคิดว่าคนนี้ไม่ work ก่อนหน้าเขาครับมีผู้บริหารต่างชาติในอุตสาหกรรมญี่ปุ่น 3 คนเท่านั้นเองนะครับ ก็คือผู้บริหารยุคที่ฟอร์ดเข้าไปเทคโอเวอร์มาสด้าจากฮิโรชิมา ผู้บริหาร 3 คนได้แก่มาร์คฟิลด์เฮนรี่วอลเลสและเจมส์มิลเลอร์ในยุค 90 แต่การเข้าไปของทั้ง 3 คน ไม่มีการเขย่าถึงแก่นของบริษัทและวัฒนธรรมมากเท่า Carlos Ghosn ว่าแต่ว่าพูดถึงมาสด้านะครับ พอญี่ปุ่นกลับมายืนได้ ซื้อหุ้นคืนจากฟอร์ดตอนนี้มาสด้ากลับกลายมาเป็นบริษัทญี่ปุ่น 100% เหมือนเดิมแล้ว แสดงให้เห็นถึงค่านิยมชาตินิยมของชาวญี่ปุ่นแล้วครับ มาดู Carlos Ghosn กันต่อครับ ในแง่ธุรกิจครับ หลังจากการพลิกฟื้นใน 3 ปีแรก ปี 99 ปี 2000 ปี 2001 Carlos Ghosn ประกาศเป้าหมายต่อไปก็คือ nissan 180 แผน 3 ปี 180 คือตัวเลขเป้าหมาย 3 มิติของเขา 1 ตัวแรกคืออะไรครับ nissan ต้องขายรถยนต์เพิ่มได้จากปีก่อน ให้ได้ 1 ล้านคันภายในปี 2005 8 คือกำไรจากผลประกอบการรวมให้ได้ 8% 0 คือการล้างหนี้ที่เคยมีอยู่ ถึงแม้จะถูกลดลงมาเหลือแค่หมื่นล้าน จะต้องปลดให้เกลี้ยงและเป็นศูนย์คำถามคือ 180 นี้ทำได้ไหมคำตอบคือได้ทั้ง 3 มิติครับ เป้าหมายศูนย์ตัวสุดท้าย บรรลุได้ในปีงบประมาณต่อมาครับ เพราะเดือนมีนาคม 2003 ก็คือวันสุดท้ายของปีงบประมาณ 2002 พวกเขาลดหนี้จากที่เคยมีอยู่เดิม 20,000 ล้านเหลือ 10,000 ล้าน ตอนนี้เหลือศูนย์ไม่มีหนี้อีกต่อไปแล้ว กำไรจากการปฏิบัติการหรือว่า 8 ครับ พวกเขาทำได้ 11.1% มากกว่า 8% ที่ตั้งเป้าไว้ ตัวสุดท้ายครับก็คือยอดขายรถ จากเดิมในปี 2002 เขาขายรถได้ 2.6 ล้านคัน เพิ่มมาให้ได้อีก 1 ล้านคันครับ ถามว่าทำได้ไหม ได้ครับ เพราะในที่สุดพวกเขาขายรถได้ในปี 2006 3,670,000 คัน ทุกเป้าที่วางไว้ Carlos Ghosn ทำได้ทุกอย่างครับ แน่นอนครับว่าการสะเทือนโครงสร้างองค์กรของญี่ปุ่น performance เป็นส่วนหนึ่ง มันดีเลิศครับ แต่สิ่งที่มันเกิดคู่กันก็คือแผลในใจให้กับพนักงานบางส่วน อดีตพนักงาน อดีตซัพพลายเออร์ หรือแม้แต่สาธารณชนญี่ปุ่นที่มีความชาตินิยมอยู่ไม่น้อยทีเดียวครับ ปี 2005 ครับ นอกจากจะเป็นผู้นำของ Nissan แล้ว บอร์ดของ Renault ที่ฝรั่งเศส แต่งตั้งตัวเขาเป็นประธานและ CEO ในเดือนพฤษภาคม ดูแลทั้ง 2 operation Renault ที่ฝรั่งเศส และญี่ปุ่นที่โตเกียว กลายเป็นผู้บริหารคนเดียวในโลกที่ run 2 บริษัทข้ามทวีปในเวลาเดียวกัน ตุลาคมปี 2016 ครับ ตัวเขาในนามของ Nissan ซื้อหุ้น 34% ของ Mitsubishi Motors Corporation แน่นอนว่า Carlos Ghosn เพิ่มตำแหน่งของเขาจาก Renault Nissan มาสู่ประธานของพันธมิตร 3 แบรนด์ Renault Nissan Mitsubishi Motors และการรวมของทั้ง 3 นี้กลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอันดับที่ 4 รองจาก Toyota Motor Corporation Volkswagen และ General Motors จะบอกว่าเขายืนอยู่จุดสูงสุดของโลกแห่งยานยนต์ก็คงจะไม่ผิดนะครับ แต่แล้วครับ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา กุมภาพันธ์ 2017 ครับ ด้วยวัย 63 ปี ตัวเขาต้องก้าวลงจากตำแหน่งของ CEO Nissan ที่เขาดำรงตำแหน่งมายาวนานเกือบ 20 ปีครับ แต่ยังคงเป็นประธานบอร์ดของบริษัทฮิโรโตะไซกาวะก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนที่ ในแง่การถือหุ้นแล้วครับ ในปี 2018 Renault ถือหุ้นเพิ่มเติมของ Nissan จากเริ่มต้นกลายมาเป็น 43.4% ในขณะ Nissan ก็ถือครองหุ้นกลับกันครับ ถือหุ้น Renault 15% แต่เป็นการถือหุ้นแบบ non-voting กล่าวคือไม่สามารถเข้าไปมีอิทธิพลต่อการบริหารได้ แต่แล้วครับข่าวช็อกโลกก็มาถึงครับ 19 พฤศจิกายนของปีต่อมาคือปี 2018 ตัวเขา Carlos Ghosn ถูกจับกุมตัวที่สนามบินโตเกียว ด้วยข้อหาสำแดงรายได้เงินเดือนจาก Nissan ต่ำกว่าความเป็นจริง และการใช้เงินบริษัทในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนจำนวนมหาศาล 3 วันให้หลัง คณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดของ Nissan มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปลดเขาออกจากประธานบริษัทมีผลทันที แต่ตัวเองยังเป็นบอร์ดอยู่นะครับฮิโรโตะไซกาวะ CEO คนใหม่แถลงเรื่องนะครับที่บอร์ดปลด Carlos Ghosn ว่ามีความเกี่ยวพันกับการใช้เงินบริษัทในทางที่ผิด รวมถึงการใช้เงิน 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อค่าบ้านสุดหรูของเขาที่เบรุตเลบานอน ริโอเดจาเนโรที่บราซิล และที่ปารีสฝรั่งเศส มิตซูบิชิที่เขาเป็นกรรมการบริหารอยู่ ปลดเขาออกจากตำแหน่งในอีก 4 วันต่อมา ในขณะที่ Renault นะครับที่ฝรั่งเศสยังคงให้การสนับสนุนเขาอยู่ อย่างไรก็ตามครับ 2 เดือนถัดมา 24 มกราคม 2019 Renault ประกาศว่าเขาหมดวาระและต้องเกษียณตำแหน่งที่ Renault หลังจากที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่พฤศจิกายน 2018 เมษายน 2019 เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแบบมีเงื่อนไขครับ ก่อนที่ในปลายเดือนเดียวกัน เขาจะถูกจับกุมอีกครั้งหนึ่งในข้อหาการใช้เงินของ Nissan อย่างผิดกฎหมาย ตัวเขาถูกปล่อยตัวแบบมีเงื่อนไขเป็นครั้งที่ 2 ครับ มิถุนายนปีเดียวกัน 2019 Renault พบว่าเขามีการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายแบบผิดกฎหมาย 11 ล้านยูโร ในฐานะที่ตัวเขาครับเป็นประธาน Renault หุ้น Renault ในช่วงนั้นตก 15% ในวันเดียว COO ของ Renault ที่มีชื่อว่า Thierry Ballard ขยับขึ้นมาเป็น CEO แทนที่ ในขณะที่ชองโดมินิกเซนาก้าวขึ้นมาเป็นประธานบอร์ดจากวันนั้นสู่วันนี้ กลับมาที่ Carlos Ghosn กันบ้างครับ ตัวเขาได้รับการปล่อยตัวและให้อาศัยอยู่ในบ้านพัก ไม่ว่าเขาจะเดินทางไปที่ไหนจะถูกจับตามองตลอดเวลาชนิดไม่คลาดสายตา แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ 30 ธันวาคม 2019 ตัวเขาประกาศตัวว่าตัวเขาสามารถหลบหนีออกจากญี่ปุ่นได้แล้ว และไปอยู่ที่เบรุตซึ่งเป็นเมืองหลวงของเลบานอนผ่านทางตุรกี ถ้าเกิดว่าถูกจับตามองแบบทุกฝีก้าวแล้วหนีไปได้ยังไงครับ แผนการเริ่มต้นครับ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ช่วงบ่าย Carlos Ghosn เดินทางจากอพาร์ตเมนต์ส่วนตัว ไปโรงแรมแห่งหนึ่ง จากนั้นไม่ออกมาจากโรงแรมแห่งนั้นอีกเลย แต่ในกรอบเวลาใกล้เคียงกันครับเพราะว่ามีชายสองคนที่เชื่อว่ามาจากบริษัทคุ้มกันสัญชาติอเมริกันที่ถูกจ้างวานมา ออกมาจากโรงแรม พร้อมกล่องอุปกรณ์เครื่องเสียงขนาดใหญ่ที่ลำเลียงต่อไปที่รถไฟฟ้าชินคังเซ็นจากชินางาวะ ไปยังโอซาก้าทิศมุ่งหน้าไปสู่สนามบินคันไซ ก่อนที่จะผ่านจุดตรวจเอ็กซเรย์โดยไม่เข้าไปยังจุดเอ็กซเรย์ถามว่าทำไมครับ สาเหตุเพราะว่าขนาดของกล่องนั้นมันใหญ่เกินกว่าที่จะแบกเข้ามาในเครื่องเอ็กซเรย์ ทำให้กล่องดังกล่าวที่บรรจุตัวเขาเอาไว้นั้น ถูกลำเลียงไปที่เครื่องบิน private jet Bombardier Global Express และเดินทางต่อไปยังสนามบินอัตทาเทิร์กที่อิสตันบูล ทนายความของเขาที่มีชื่อว่าจึงอิจิโร่ฮิโรนากะ ให้การบอกว่าการหนีของเขาเซอร์ไพรส์ทุกคนรวมถึงตัวทนายความเองด้วย เพราะไม่รู้มาก่อน หลังจากนั้นครับ Carlos Ghosn พอออกนอกญี่ปุ่นไปได้ แถลงข่าวเปิดเผยข้อมูลของตัวเขา หลังจากการหลบหนีไปเลบานอน บอกว่าเขาจำเป็นต้องหนีออกจากญี่ปุ่น ที่ที่เขาเชื่อว่าเขาจะไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะตัวเขาตกเป็นเหยื่อของผู้บริหารชาวญี่ปุ่นที่เกลียดชังเขา และยัดเยียดข้อหาให้กับตัวเขา 2 มกราคมปี 2020 ครับ ตำรวจสากลอินเตอร์โพลที่สำนักงานใหญ่ที่เมืองลียง ออกหมายแดงจับกุมตัวเขาที่ทางการเลบานอนปฏิเสธที่จะมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปดำเนินคดีต่อที่ญี่ปุ่น ณ เวลานี้เรื่องนี้ครับ เรื่อง Carlos Ghosn ยังคาราคาซังต่อมา เหลือเอาไว้แค่เพียงชื่อที่เป็นตำนานชื่อ Carlos Ghosn เกียรติประวัติการพลิกฟื้นธุรกิจใน 3 ทวีป เอาไว้ให้คนได้เรียนรู้ พร้อมกับจุดจบซึ่งตอนนี้ยังสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่าหนังฮอลลีวูดเสียอีก คำถามคือว่า หลังจากการจากไปของ Carlos Ghosn แล้วครับ สถานการณ์เป็นอย่างไรต่อไป ปีสุดท้ายครับของเขาพันธมิตรทั้ง3 Renault Nissan Mitsubishi ขายรถได้รวมกัน 10.8 ล้านคัน ถือว่ามียอดขายรถเป็นกลุ่มบริษัท มากที่สุดในโลก 4 ปีต่อมาครับคือปี 2022 ก็คือปีสุดท้ายของโควิด -19 ไปแล้ว ยอดรวมขายจาก 10.8 ล้าน เหลือแค่ 6.4 ล้านคัน อยู่อันดับที่ 4 ต่อจาก Toyota Volkswagen และ Hyundai โดยมีอันดับ 5 คือ Stellantis ก็คือ Peugeot Citroën General Motors และ Fiat Chrysler จอคอหอยอยู่อันดับ 5 มาติดๆส่วนแบ่งตลาดจากเดิม 3 พันธมิตร มีส่วนแบ่งรวมกัน 12% ตอนนี้เหลือแค่ 8% มองในแง่ตลาดโลกยอดขายตกลงในทุกตลาดครับ รวมถึงตลาดฝรั่งเศสเองจาก 680,000 คันต่อปีในปี 2018 เหลือเพียงแค่ 420,000 คันในปี 2022 กำไรทั้งเครือลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวแค่นั้นเอง ในแง่การบริหารแล้วครับ จากไซคาวะซึ่งเป็น CEO ของ Nissan เปลี่ยนมาเป็นยามาอุชิ มาโคโตะ และก็อุชิดะตามลำดับ ในยุคของอุชิดะกำไรของ Nissan หลังจากการจากไปของโกนลดลง 90% นับตั้งแต่ปี 2018 สิ่งเหล่านี้ครับคงไม่ได้เกิดมาแต่เพียงแค่การจากไปของ Carlos Ghosn แล้วครับ เพราะช่วงนั้นเองถ้าใครจำได้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปีกว่าๆ การเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าจีนก็มาอีกปัจจัยหนึ่งด้วย จริงๆแล้ว Nissan เนี่ยนะฮะเป็นค่ายแรกๆที่มีรถไฟฟ้านั่นก็คือ Nissan Leaf ล้ำหน้ามานานแล้ว ยังมีการพัฒนา Nissan Kicks ต่อเนื่องมาอีก แต่หลายปัจจัยกลุ่มรุมซ้ำเติมทำให้ Nissan และ Renault ไม่สามารถที่จะรักษาผลประกอบการที่ดีในช่วงเขาเอาไว้ได้เลย หลังจากนั้นครับ Renault ตัดสินใจในการลดสัดส่วนการถือหุ้นจาก Renault จากเดิม 43.4% เหลือเพียงแค่ 28.4% และล่าสุดเหลือเพียงแค่ 15% แค่นั้นเอง สถานการณ์แบบนี้เองครับทำให้ค่ายญี่ปุ่นใหญ่ที่สุดอันดับที่ 3 คือ Nissan ที่ถือหุ้น 24% ใน Mitsubishi Motors ซึ่งเป็นผู้ผลิตยานยนต์อันดับที่ 6 ของญี่ปุ่น ต้องหาทางออกและนำไปสู่การฟอร์มตัวพันธมิตร กับค่ายรถยนต์ที่ยักษ์ใหญ่และมีความเข้มแข็ง และนั่นก็คือค่ายอันดับที่ 2 ก็คือ Honda เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมของปี 2024 ที่ผ่านมา บ้างก็ว่าเพราะว่า Foxconn ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าจากไต้หวัน ชาติเล็กๆที่มีประชากรแค่ 27 ล้านคน อยากจะซื้อ Nissan เพื่อนำไปเป็นรากฐานของยานยนต์รุ่นใหม่ที่ยานยนต์ในปัจจุบันอาจจะเหมือนโทรศัพท์มือถือ เหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้า เหมือน device มากกว่าเหมือนยานยนต์ และญี่ปุ่นเองก็ไม่อยากให้บริษัทของพวกเขาตกไปอยู่ในมือคนต่างชาติอีก ไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตาม บ้างก็ว่าพันธมิตรที่จะสนับสนุนกันและกัน เติบโตในยุคที่ยานยนต์เปลี่ยนแปลงไปมหาศาล ต้องการความท้าทายใหม่ๆ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ สิ่งนี้คือหน้าหนึ่งและเป็นหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปครับในศตวรรษที่แล้วคือศตวรรษที่ 20 ไม่มีใครเคยคิดหรอกครับว่ายักษ์ใหญ่ยานยนต์กับชาติที่ล้ำหน้าอย่างญี่ปุ่นจะเจอความท้าทายแบบวันนี้ วันนี้ Nissan เองครับผ่านความท้าทายมาได้หลายครั้ง ต้องมาเจอความท้าทายรูปแบบใหม่อีก ไม่มีใครรู้ครับว่าโลกข้างหน้าเป็นอย่างไร แต่ประวัติศาสตร์สอนให้เราเห็นเสมอครับว่าโลกนี้ไม่เคยแน่นอน สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นภาษาฝรั่งเรียกว่า unprecedented บางทีมันก็เกิดขึ้น และ change agent ที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ก็คือมนุษย์เสมอครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.